สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคลายปมกรรมค่ะ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ว่าเงินเดือนเพิ่งเพิ่มเข้ามาในบัญชีไม่กี่วัน แต่พอเปิดดูอีกทีกลับรู้สึกเหมือนเงินมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทั้งๆที่เราก็มั่นใจว่าเดือนนี้ไม่ได้ซื้อของฟุ่มเฟือยอะไรเป็นพิเศษเลย ความรู้สึกมันเหมือนกับว่ากระเป๋าเงินของเรามีรูรั่วที่มองไม่เห็นนะคะ เป็นรูรั่วที่เติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็มสักที มันไม่ใช่ความรู้สึกว่ามีเงินไม่พอจ่ายนะคะ แต่ที่มันหนักกว่านั้นก็คือ ความรู้สึกที่ว่าเงินอยู่กับเราได้ไม่นาน รายได้เข้ามาเมื่อไหร่ ก็จะต้องมีเรื่องให้จ่ายออกไปเสมอ เหมือนถูกใครจัดฉากเอาไว้ไม่มีผิดเลยค่ะ จู่ๆรถก็ต้องซ่อมด่วน คนในบ้านต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน หรือข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นก็ดันมาเสียพร้อมๆกันซะอย่างนั้น หลายคนพยายามแก้ปัญหานี้ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดทุกบาททุกสตางค์ หรือไม่ก็ตั้งใจหักเงินเก็บไว้อย่างดีที่สุด แต่ทำไมสุดท้ายแล้วก็ยังวนกลับมาอยู่ที่เดิม ซึ่งปัญหานี้ไม่เคยหายไปไหนเลยค่ะ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีรูรั่วที่เรากำลังเผชิญอยู่ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่วิธีจัดการการเงินของเราค่ะ แต่อยู่ในมิติที่ลึกกว่านั้น มันอาจจะเป็นปมกรรมบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยรู้หรือมองเห็นมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ แต่พอได้ยินคำว่ากรรม อย่าเพิ่งรู้สึกว่าเป็นคำพิพากษาที่น่ากลัวหรือเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วกรรมเป็นแค่สมการง่ายๆของเหตุผลเท่านั้นเองค่ะ และข่าวดีที่สุดก็คือ เราสามารถสร้างเหตุใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพื่อเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตการเงินของเราให้ดีขึ้นได้เสมอ ในพอดแคสต์นี้ ดิฉันจะอาสาพาคุณไปสำรวจต้นตอของรูรั่วของการเงินในทางธรรมะกันค่ะ พร้อมกับจะมอบเทคนิคง่ายๆ แต่ทรงพลังที่คุณจะสามารถนำไปเริ่มต้นทำได้ทันที เพื่อที่จะอุดรูรั่วนั้น และสร้างสมดุลการเงินให้กลับมามั่นคงอีกครั้งค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสำรวจกันเลยว่า รูรั่วทางการเงินที่ดิฉันได้พูดถึงไปแล้วนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วมันมีต้นตอมาจากปมกรรมแบบไหนได้บ้าง เพื่อที่เราจะได้เข้าใจและคลายปมนั้นให้ถูกจุดนะคะ ในทางธรรมะแล้วสิ่งที่เราได้รับก็คือ ภาพสะท้อนของสิ่งที่เราเคยให้ออกไปค่ะ ดังนั้นการเงินที่ติดขัดจึงมักมีรากมาจากวิบากกรรมที่เกี่ยวข้องกับการให้สองประเภทหลักๆ นั่นคือ กรรมตระหนี่และกรรมเบียดเบียนค่ะ เรามาดูกันที่ปมแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือกรรมตระหนี่ค่ะ กรรมตระหนี่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การไม่บริจาคเงินเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงการหวงแหนในสิ่งอื่นๆด้วย อย่างเช่น หวงความรู้ ไม่ยอมสอนงานคนอื่น เพราะกลัวว่าเขาจะเก่งกว่าเรา การหวงโอกาส หรือแม้กระทั่งการหวงคำแนะนำดีๆ ความรู้สึกที่ว่าฉันต้องดีที่สุดคนเดียว หรือกลัวว่าคนอื่นจะได้ดีนั่นแหละค่ะ คือเมล็ดพันธุ์ที่สร้างชาติภพแห่งความขาดแคลน ทำให้เราต้องคอยวิ่งตามคนอื่นอยู่เสมอ ดิฉันขอยกเป็นเรื่องเล่าเพื่อให้เห็นภาพนะคะ ในอดีตมีพ่อค้าคนหนึ่งที่ปรุงอาหารได้อร่อยมาก เขามีสูตรลับที่เขาไม่เคยบอกใคร แม้แต่ลูกมือที่ซื่อสัตย์ของเขาเอง วันหนึ่งกิจการของเขาก็เริ่มตกต่ำลง เพราะมีร้านใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมาย เขาพยายามดิ้นรน แต่ก็ไม่เคยมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ สุดท้ายก็ต้องปิดกิจการลง และในชาติต่อมา เขาเกิดมาเป็นคนมีสติปัญญาดีมากค่ะ แต่กลับอาภัพเรื่องโอกาสและการสนับสนุนทางการเงินอยู่เสมอ คิดจะทำอะไรก็มักจะถูกคนอื่นตัดหน้าไปก่อนเสมอ นี่คือผลกรรมของความตระหนี่ในวิชาความรู้ที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติมานั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือปมที่2ค่ะ นั่นก็คือกรรมเบียดเบียน กรรมนี้อาจจะใกล้ตัวพวกเรามากกว่าที่คิดนะคะ มันคือการเอาเปรียบผู้อื่นในทางการค้า หรือการโกงเล็กๆน้อยๆ ที่เราอาจจะเผลอคิดไปว่าไม่เป็นไรหรอกนา เช่น การแอบเอาของใช้ที่ทำงานกลับไปที่บ้าน การใช้เครื่องพิมพ์ของออฟฟิศเพื่อพิมพ์งานส่วนตัวบ่อยๆ หรือการใช้ของส่วนรวมเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองโดยไม่ขออนุญาต การกระทำเหล่านี้แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันคือการสร้างหนี้ที่มองไม่เห็นขึ้นมาโดยตรงเลยล่ะค่ะ และหนี้นี่เองค่ะ ที่ทำให้เงินที่เราหามาได้ต้องมีเหตุให้รั่วไหลออกไปเพื่อชดใช้ในรูปแบบต่างๆที่เราควบคุมไม่ได้ และอีกหนึ่งปมที่สำคัญมากๆ ซึ่งถือว่าเป็นรูรั่วที่ใหญ่ และคนส่วนใหญ่ก็มักจะมองข้ามมันไปมากที่สุด ก็คือหนี้สงฆ์ค่ะ หนี้สงฆ์ก็คือวิบากกรรมที่ส่งผลต่อเรื่องเงินได้รวดเร็วและรุนแรงที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะ มันเกิดจากการที่เรานำของที่เป็นของสงฆ์หรือของที่อยู่ในเขตวัด ซึ่งถือเป็นของส่วนรวมในทางธรรม มาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตน โดยที่ยังไม่ได้ถวายปัจจัยหรือทำบุญเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟ ตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายๆนะคะ เช่น การเด็ดดอกไม้สวยๆในวัดกลับบ้าน การหยิบน้ำดื่มในตู้ของวัดมาดื่ม หรือการใช้ไฟฟ้าของวัดเพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ โดยที่เราไม่ได้บริจาคเงินลงในตู้ค่าน้ำค่าไฟ หรือแม้แต่การนำของที่คนอื่นถวายพระไปแล้ว ไปใช้ต่อโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาต สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเหตุแห่งหนี้สงฆ์ทั้งสิ้นค่ะ เมื่อเราเห็นภาพชัดขึ้น กรรมนี้ก็เปรียบเสมือนการที่เราแอบไปเจาะรูใต้ถังเก็บน้ำใบใหญ่ของหมู่บ้าน แล้วต่อท่อตัวเล็กๆมาใช้ที่บ้านของเราคนเดียวนั่นล่ะค่ะ น้ำที่เราได้มาอาจจะดูเหมือนไม่เยอะ แต่แรงกรรมจากการเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของพระศาสนา ซึ่งเกิดจากเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาทั่วทุกสารทิศนั้นมันมหาศาลมาก และมันก็จะส่งผลให้ถังน้ำ หรือก็คือภาชนะการเงินของเราเอง เกิดรูรั่วขนาดใหญ่ที่อุดได้ยากที่สุดค่ะ พอเราได้เห็นต้นตอของรูรั่วทางการเงินกันไปแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกกังวลใจใช่ไหมคะ ว่าถ้าเคยเผลอทำสิ่งเหล่านั้นไปแล้วจะแก้ไขได้ยังไง ดิฉันอยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะข่าวดีที่สุดก็คือ ทุกอย่างมีทางแก้ไขเสมอ และนี่คือ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เราจะลงมือทำเพื่ออุดรูรั่ว และสร้างวงจรการเงินที่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การอุดรูรั่วด้วยการชำระหนี้สงฆ์เป็นขั้นตอนแรกที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือ การเริ่มต้นชำระหนี้สงฆ์ค่ะ เพื่อเป็นการอุดรูรั่วที่ใหญ่ที่สุดก่อน และที่สำคัญก็คือ ไม่ต้องรอให้มีเงินมากมายถึงจะทำได้นะคะ ซึ่งวิธีการมันก็ง่ายมากๆค่ะ ข้อที่ 1 นั่นก็คือการตั้งเจตนาค่ะ บางครั้งเมื่อมีโอกาสไปที่วัดหรือตั้งใจจะไปทำบุญ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในใจ ก่อนจะหย่อนเงินลงตู้ ให้พูดในใจช้าๆชัดๆนะคะว่า เงินจำนวนนี้ข้าพเจ้าขอถวาย เพื่อชำระหนี้สงฆ์ที่เคยล่วงเกินมา ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ขอชำระหนี้กรรมทั้งปวงให้หมดสิ้นไป 2. มองหาตู้บริจาคค่ะ ให้คุณมองหาตู้บริจาคที่เขียนว่าชำระหนี้สงฆ์หรือตู้ค่าน้ำค่าไฟของวัดค่ะ ซึ่งจะเป็นการทำบุญที่ตรงจุดที่สุดเลยนะคะ และ 3. จำนวนไม่ใช่ประเด็นค่ะ ข้อนี้สำคัญมากนะคะ หัวใจของการชำระหนี้กรรมอยู่ที่เจตนาที่จะชดใช้นะคะ ทำเท่าที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจและไม่เดือดร้อนตัวเอง จะ5 บาท 10 บาทก็มีอานิสงส์มหาศาลเหมือนกัน หากเราทำด้วยใจที่สำนึกและตั้งมั่นจริงๆค่ะ เมื่อเราได้เริ่มอุดรูรั่วแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการเติมบุญใหม่ ที่จะช่วยให้การเงินของเราไหลลื่นและคล่องตัวเข้าไปค่ะ ซึ่งการทำทานด้วยน้ำเปล่าก็เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด แต่กลับให้ผลในเรื่องของการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะน้ำคือสัญลักษณ์ของความไหลลื่น ความชุ่มชื่น และชีวิตค่ะ เราสามารถทำได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ อาจจะทำจากที่บ้าน เช่น เราอาจจะถวายน้ำสะอาด1แก้วบนหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาทุกวัน แล้วกล่าวอุทิศส่วนกุศลก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วค่ะ หรือการทำบุญนอกบ้าน อย่างเช่น เมื่อมีโอกาสลองซื้อน้ำเปล่าเป็นแพ็คไปถวายที่วัดอื่น หรือสถานปฏิบัติธรรมดูนะคะ นอกจากนี้เราอาจจะทำต่อสรรพสัตว์ได้ค่ะ เช่น วิธีที่ง่ายๆและน่ารักมากๆก็คือ การตั้งภาชนะใส่น้ำสะอาดไว้หน้าบ้าน เพื่อให้สุนัขจรจัด แมวหรือนกได้มาดื่มกินดับกระหาย ด้วยจิตที่เมตตาค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับเสริมพลังนะคะ ทุกครั้งที่ให้น้ำเป็นทาน ให้อธิษฐานในใจสั้นๆว่า ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าไหลลื่นเหมือนดังสายน้ำนี้ ขอให้การเงินคล่องตัวไม่ติดขัด ขอให้มีกินมีใช้ไม่ขาดแคลน และขั้นตอนที่ 3 ก็คือ สร้างตาข่ายดักทรัพย์ด้วยการให้ก่อนใช้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนี้ก็คือการสร้างเหตุใหม่ที่ทรงพลังมากๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตการเงินของเราในระยะยาว นั่นก็คือการเปลี่ยนนิสัยมาเป็นให้ก่อนใช้ค่ะ วิธีการก็คือทันทีที่เงินเดือนหรือรายได้เราเข้ามา ก่อนที่คุณจะนำไปจ่ายบิลหรือใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งออกมาเพื่อทำบุญทันทีค่ะ จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ได้ตามกำลัง ให้เราหยอดใส่กระปุกที่เราตั้งใจไว้สำหรับการทำบุญ หรือโอนเข้าบัญชีมูลนิธิที่อยากช่วยเหลือในทันทีเลยก็ได้นะคะ การกระทำแบบนี้จะเป็นการเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของเราจากผู้ขาดแคลนที่รอใช้หนี้มาเป็นผู้ที่มีอันจะกินและพร้อมที่จะให้ค่ะ มันคือการประกาศต่อจักรวาลอย่างทรงพลังว่า ฉันมีมากพอที่จะแบ่งปัน ซึ่งพลังงานทางบวกนี้เองค่ะ ที่จะดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ให้ไหลเข้ามาในชีวิตของเราอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การลงมือทำทั้ง 3 ขั้นตอนไปแล้วนะคะ ดิฉันอยากจะขอชวนทุกท่านมาลองมองภาพรวมด้วยกันอีกครั้งค่ะ เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงหัวใจที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์คาถาหรือความงมงายเลยนะคะ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณค่ะ เป็นกฎแห่งเหตุและผลที่ตรงไปตรงมา นั่นก็คือการเปลี่ยนเหตุที่การกระทำและความคิดของเรา เพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่ในชีวิต ถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็คือ การชำระหนี้สงฆ์ก็คือการยอมรับและแก้ไขอดีตที่เราอาจจะเคยทำผิดพลาดไป การให้น้ำเป็นทานคือการสร้างความไหลลื่นและความชุ่มชื่นให้กับปัจจุบัน และการให้ก่อนใช้ ก็คือการวางรากฐานที่มั่นคงแห่งความมั่งคั่งในอนาคตของเรานั่นเองค่ะ และนี่ก็คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดค่ะ คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าบางทีรูรั่วที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่กระเป๋าเงินของเราเลยด้วยซ้ำ แต่อยู่ที่ในใจของเรานี่เองล่ะค่ะ ใจที่รู้สึกขาดแคลนและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวมาโดยตลอด การทำทานที่เราได้เรียนรู้กันไป มันไม่ใช่การทำให้เรามีน้อยลงนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วมันคือการขยายภาชนะในใจของเราให้ใหญ่ขึ้น ใหญ่พอที่จะรองรับความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะไหลเข้ามาต่างหากค่ะ เมื่อใจของเรากว้างพอและรู้สึกมีพอที่จะให้ เราก็จะดึงดูดความมีพอที่จะรับเข้ามาในชีวิตโดยอัตโนมัติ การฟังในวันนี้อาจจะเป็นเพียงข้อมูลค่ะ แต่การลงมือทำแม้จะเริ่มต้นจากเพียงข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม จะเป็นการกดปุ่มเริ่มต้น เพื่อเขียนชะตาการเงินของคุณขึ้นมาใหม่ด้วยตัวของคุณเอง ขอเพียงคุณเริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่สุด ด้วยความตั้งใจที่แท้จริง วงจรกรรมการเก็บเงินไม่อยู่ที่เคยฉุดรั้งชีวิตคุณไว้ ก็จะค่อยๆถูกทำลายลง และถูกแทนที่ด้วยวงจรใหม่ ซึ่งเป็นวงจรแห่งความเมตตา ความอุดมสมบูรณ์ และความมั่นคงทางการเงินอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้การเดินทางเพื่อคลายปมทางการเงินของคุณในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จ และนำมาซึ่งความสุขและความสงบในใจนะคะ สวัสดีค่ะ